แม่งเสียงดังที่สุดในร้านนี่สิแล้วก็ยืนเล่นนานมากรจนั้งคนในร้านเขามองแม่งด้วยความเอือมละอาแต่เขาก็ใจดีเขาไม่เดินมาด่าเราเลยนะครับาเขาก็ปล่อยให้เราเล่นชื่ออะไรชื่อมอยลาเซอร์บอยลาเซอร์แล้วอยู่ที่บูอะไาเซอร์914มาคู่เราอยู่ที่บูรลาเซอร์เหมือนแล้วอยู่บ้านนะตอนนี้เราอยู่บ้านคือมึงไันเก่งใจเขาเลยจริงนะอาจารย์จะบอกว่าบอลหนาวเลยบอลนอนไปแล้วครับบอลนอนไปแล้วครับ พาเข้ามาอาจจะเป็นที่จอยนะจอยอาจจะไม่ดีนะพี่ครับผมพี่ปุ๊บบอลเล่ซ้ายครับน็อปแต่แม่ไม่อยากให้เขาปวดลูกนี้สุดปลายมือเลยนะถ้าเราถ้าดูนานกว่านี้เดี๋ยวหัวร้อนเสียไปลูกดีครับผมลูกนี้ถ้าใครอยากจะเล่นเกมที่นี่ก็ สักเกมหนึ่งแล้วก็เลิกนะก็จะดูเหมาะสมนะแต่อย่าย,ยืนแช่เหมืนอยยนอ <c oughs> ช่ไอ้แช่อแม่แม่ยงยืนยืนจนเด็กเมื่อกี้แม่งต่อคิวไปไหนแล้ววะต้นไปแล้วอ่ะต้องไม่หล่อ <c oughs> ทีมงานทีมงานทีมงานนัลงอยู่ได้สองคนดูดิเจียนัอเพื่อนเฮ้ยนี่อันลกพจสวัสดีคุณชมมาแล้วอะไรวะ่จไหนอะเาไได้่ยเรไม่มีดวง